หนุ่มมาดเท่ หล่อรวยเท่มีสไตล์ แต่หัวรั้นซื้อที่ดินติดจำนอง รับบทโดย นนท์เชิงเนิน จังหวัดระยอง
นายมอสหนุ่มแบดไว้เคราผู้มีความเหลี่ยมเป็นอุปนิสัย รับบทโดย เสี่ยมอสหนองแสงสระบุรี
นายเจษหนุ่มหล่อขาวตี๋ พ่อรวยทรงโอปป้า แต่ดันมีหนี้ท่วมตัว เกือบเอาตัวไม่รอด รับบทโดยเจษท้ายบ้านจังหวัดสมุทรปราการ
Debtor Debtor In Close friend Close friend.
ไง ฟืบปอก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 ฟืบฟืบฟืบปอกปอกฟืบปอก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 ฟืบปอกปอกปอกฟืบ ลาโมโลมา ฟืบ เอ๊ใครไม่ไป ไก่ปู
One hour later.
ณ สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง
เฮ้ยไอ้หมอเป็นไงวะ
เฮ้ย
ไม่เจอกันนานเลยวะ
ไม่เจอนานเลยไอ้เจฟเป็นไงมั่งหืมเรียกกูมาวันนี้มีอะไรวะเพื่อน
กูว่าจะขอกู้เงินมึงสักล้านหนึ่งว่ะ
ฮะ มึงพูดอีกทีดิ
กูว่ากูจะขอกู้เงินมึงสักล้านหนึ่งพอมีปะ
อืม กูอะมี แต่ว่ามึงมีปัญหาอะไรวะ ยืมตั้งล้านหนึ่ง
กูก็มีปัญหานิดหน่อยวะ
เออ กูจะไม่ถามแล้วกัน ว่าปัญหาอะไรอ่ะ แล้วมึงเอาอะไรมาประกันว่ามึงจะคืนเงินกูวะ
อ่ะกูมีที่ดินอยู่ห้าไร่เอาได้ปะ
เออ ได้ แล้วมึงอะเตรียมเอกสารมายัง
เฮ้ยเตรียมอยู่แล้วดิ
เชียร์พร้อมเชียร์พอเรื่องเงินอะเออ
ปกติ
ไปหาที่คุยกัน
เออ
ทั้งคู่ได้นำเอกสารไปกรมที่ดิน เพื่อเซ็นสัญญาจำนองที่ดิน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 
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ครับผม
เอ่อ ไม่ทราบว่าวันนี้มาทำอะไรกันคะ
อ๋อ มาติดต่อการเอ่อจำนองที่ดินครับ
อ๋อโอเคค่ะขอดูเอกสารทั้งสองคนหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้โฉนดที่ดิน
โอเคค่ะ
นี่เอกสารต่างๆครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
โอ้ยพนักงานทำงานช้าจังนะเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เนี่ยเซ็นอีกแล้ว
เดี๋ยวรบกวนตรงนี้น้องเซ็นตรงนี้นะคะ แล้วก็
เนี่ยเซ็นอีกแล้ว
นะอันนี้รบกวนเซ็นตรงนี้ด้วย
เซ็นอีกแล้วทำงานซ้ำซ้อนเนี่ย โอ้โหเซ็นอีกแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เซ็นไม่หยุด เอกสารเยอะแยะเต็มไปหมด
ขอคำค่ะสักครู่นะคะ
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะ
เย่เสร็จสักที
นายมาเท่ได้ขับผ่านเจอที่ดินติดจำนอง มันช่างสวย
เฮ้ย ที่ดินตรงนี้สวยดีว่ะ อยากได้มาทำคาเฟ่พอดีเลย
เฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
อืมทำอะไรพี่ชาย
ไอ้น้อง รู้ป่ะที่ดินตรงเนี้ยของใคร
อืมพี่ถามทุกคนแล้วพี่ชายนี่ของผมเอง
เอ้ยใช่เหรอ แล้วเองขายเท่าไหร่วะ
อืมเท่านี้เลยครับ
อะไรเนี่ย ไปไหนก็ไปไป
ไปไหนอะพี่ชาย
ไปลงนรกซะเถอะที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ
อืมพี่ผมไปดีกว่าว่ะพี่ไร้สาระไปละไปละเรื่องทางโตติดครับน้อง
เหมือนฟ้าลิขิตไว้ นายมอสขับผ่านมาเจอมาดเท่พอดี
คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เห็นคุณอยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วเนี่ย
พี่ชาย พอดีผมสนใจที่ดินแปลงเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าติดต่อใครดีอะ
ก็ติดต่อผมเนี่ยแหละ
อ๋อจริงเหรอ
อืมงั้นเดี๋ยวผมว่าตรงเนี้ยคุยกันไม่เหมาะไปหาที่ที่เราสะดวกคุยกันดีกว่าไหม
ได้ครับพี่
ตามผมมาเลย
ณ คาเฟ่แห่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เชิญคุณ
ครับ
รับอะไรดีคะ
เอาคาปูชิโน่เย็นแก้วใหญ่หวานน้อยกินนี่ค่ะ
อืมของผมเอามอคค่าปั่นแก้วใหญ่หวานน้อย กินนี่หอ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
เรามาคุยเรื่องที่ดินกันดีกว่าครับ
ครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะ ผมขอเตือนคุณไว้อย่าง ที่ดินที่คุณต้องการอ่ะ มันเป็นที่ดินติดจำนองนะคุณ ผมอ่ะเรียนกฎหมายมากับอาจารย์ประชรมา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 ชรมาชรมาชร
แฮ่อาจารย์พัชระโว้ย
บอกไว้ก่อนนะ กรรมสิทธิ์อ่ะ ไม่ได้อยู่ที่ผมนะคุณ แต่อยู่กับคนที่ชื่อว่าเจษ
ผมไม่สนใจครับพี่ ผมจะซื้อที่ดินแปลงเนี้ยแหละ
โอเค เดี๋ยวผมโทรหาเจษให้
คาปูชิโน่
เออ มาคุยเรื่องที่ดินหน่อยดิ โอเค แล้วเจอกัน รอสักครู่ เดี๋ยวเขาก็มา
เฮ้ย ไอเนี่ย บ้านก็ใหญ่รถก็มี ดูดิ ขับรถสบายใจเฉิบ แต่นี่ท่วมหัวเลย เกือบเอาตัวไม่รอด เฮ้ย ดูดิ ดูมันขับชิวชิวๆนี่ เลี้ยวสักหน่อย แอคสักหน่อย
ฉันจะไปกับใครที่ไหนมันเรื่องของฉัน
อ่าสวัสดีครับ
อ้าว
เจฟ
เอ้ย
นี่คนมาเท่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่สนใจที่ดินมึงอะ
เอ่อที่ดินคุณสวยมากเลยครับผมอยากได้มากคุณขายผมได้ไหมครับ
ได้ครับ แต่ผมเสนอราคาที่หนึ่งล้านบาทนะครับ คุณโอเคไหม
ไม่มีปัญหาครับผมพร้อมโอนเลยเซ็นสัญญาวันนี้ยังได้เลยครับ
เฮ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนัดเจอกันที่กรมเอ่อที่ดินดีกว่า
ได้ครับ
วันต่อมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้ไม่ทราบว่ามาทำอะไรกันคะ
เออมาทำสัญญาซื้อขายที่ดินนะครับ
เอาเอกสารมาครบไหมคะ
ครบครับ
ครบครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで
โอ้ย อยากจะมาจดทะเบียนสมรส ดูสิคิมิโนโตะสุดอะ ดูสายตาที่เขามองสิ มันช่างหวาน
でも気持ちを伝えてしまえばいいかこの夢は覚めてしまうだろうな。
โอ้ย คิมิโนโตะเขินอะ ชอบอะรักเลย เฮ้ยจริงๆมาเซ็นสัญญาที่ดินโว้ย
เอ่อแล้วแล้วสรุปเอกสารครบไหมคะ
เออครบครบครับครบครับครบครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเชิญนั่งเลยค่ะ
ครับ
อ่าขอดูเอกสารหน่อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววางเลยก็ได้ค่ะ
เฮ้ย เจอพนักงานคนนี้อีกแล้ว ช้าตลอด เร่ง speed ไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวผมมีธุระผมไปแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับไว้เจอกันครับครับอืมมีคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วเว้ย
หนึ่งปีผ่านไป โอ้ย เหมือนตัดต่อ
ก็ตัดต่ออยู่เนี่ย ยังไม่ได้นอนเลย
เฮ้อ
นี่ก็ผ่านมาตั้งสามเดือนละแม่งไม่ยอมคืนเงินสักทีเฮ้ยเงินก็ต้องใช้ ขอเทคหามันหน่อยแล้วกันเอ้ยเปลี่ยนใจดีกว่า โทรแม่งเลยแล้วกัน ตัดสายอีกนะ ได้ ในเมื่อจะเล่นอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวเจอฉันเขียนเอกสารส่ง เจ้าหน้าที่ศาลด้วยมาตราเจ็ดสามห้าแล้วเจอกันที่ดินของนายอ่ะ เจอกัน
อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมที่ดินมันถูกขายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรหาคุณเจษหน่อยละ ไม่รับว่ะ เออ ต้องโทรหาคุณมดฮัลโหลคุณมด พอดีผมเห็นว่าที่ดินของผมถูกขายอะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ อย่างนี้ผมเสียหายนะครับเนี่ย โอเคครับ
เฮ้ย สามเดือนละทำไมหนี้ไม่คืนวะ
แล้วคาเฟ่ผมล่ะครับ จะทำยังไง
เอ้าคุณก็ยื่นคำร้องต่อศาลให้เอาที่ดินผมขายทอดตลาดแล้วนี่คุณจะเอาอะไร
หยุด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 ผมคือทนายจ้ำคุณผู้รับจำนองที่ดิน ขึ้นชื่อว่าเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ สามารถใช้สิทธิ์ตามมาตรา 735 ในกรณีที่ผู้รับจำนองผิดนัดชำระหนี้ ผิดนัดชำระหนี้ แจ้งกำหนดการชำระหนี้ แล้วก็ยังผิดนัดชำระหนี้อีก สามารถร้องขอต่อศาลเพื่อที่จะบังคับเอาที่ดินขายสู่ทอดตลาด ที่ดินที่บังคับสู่ขายสู่ทอดตลาด มีมูลค่าเกินกว่าหนี้ที่กู้ยืมกัน ส่วนที่เกินมาคืนแก่ผู้รับจำนอง คุณผู้ซื้อที่ดินติดจำนอง สามารถเรียกเงินคืนจากผู้ขายที่ดินติดจำนอง เพราะว่าวัตถุประสงค์ไม่ถูกแต่สัญญาซื้อขายสมบูรณ์ ที่ดินที่บังคับขายสู่ทอดตลาด มูลค่าที่เกินมา ผู้จำนองไม่สามารถแสวงหาประโยชน์จากที่ดินนี้ได้